สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม Hearthstone สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ deck ฮันเตอร์ ไม่มีมือนะสำหรับ deck นี้นะครับ ก็คือการใช้ประโยชน์จากการที่เราเล่นการ์ดค่าร่ายน้อยๆ และทำให้มือเราหมดเร็วที่สุด เพื่อจะได้ประโยชน์สูงสุดจากการ์ดที่เกื้อหนุนกับการที่ไม่มีการ์ดบนมือ นั่นก็คือ minion ร่ายสองอย่างพลเก็บลูกธนูที่คำรามสู้ศึกแล้ว จั่วการ์ดจนเรามีการ์ดสามใบ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือช่างทำลูกธนูเควลโดไรนะครับ ตัวนี้ร่ายหนึ่งได้หนึ่งสามพลังฮีโร่ของเราจะมีค่าร่ายเป็นศูนย์ขณะคุณมีการ์ดสามใบหรือน้อยกว่าบนมือ ก็ทำให้เราประหยัด mana ไปได้สอง mana ทุก turn ทำระหว่างมีตัวนี้อยู่บนสนามและการ์ดน้อยกว่าสามใบ ส่วนอีกใบหนึ่งที่ดีก็คือการ์ดเวทมนต์ร่ายสองสอนตรงศูนย์ สร้างความเสียหายสามแต้ม ถ้าการ์ดนี้อยู่กลางมือเราพอดี จะเปลี่ยนเป็นยิงห้าแต้มแทนเป็นทำ damage deck นี้ก็คือเน้นการสเปรย์มือให้เร็วที่สุดได้หนึ่งพวกนี้นะครับลงมาไวๆ แล้วก็ตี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 จบเกมให้ไวนะครับ เพราะถ้าเราโดนคุมเกมได้ก็คือแพ้เลยนั่นเอง ส่วน minion ตำนานที่ดีต่อ deck นี้ก็คือนีรี่แห่งปล่องภูเขาไฟ ทุกครั้งที่คุณเล่น minion ค่าได้หนึ่งเพิ่มพลังของพวกมันเป็นสองเท่า และทุกครั้งที่เราร่ายเวทมนต์ค่าละหนึ่งจะร่ายมันสองครั้ง สอนมนตรายิงสองแต้มก็กลายเป็นยิงสี่แต้มทำร้ายเหยื่อยิงหนึ่งแต้มเรียกไฮยีน่าหนึ่งหนึ่งจู่โจมก็จะกลายเป็นมีผลสองครั้งยิงสองแต้มแล้วก็เรียกสองตัว และอีกใบหนึ่งที่แฝงอยู่ก็คือเวทมนต์จาก Rock Skipper Rock Skipper มีความสามารถคำรามสู้ศึก จะได้ก้อนหินที่ร่ายหนึ่งยิงสามขึ้นมือมา ใบนี้ก็ยิงหกเลยถ้าใช้คู่กับตำนานตัวนี้เท่านั้นเองหมดแล้วสำหรับ deck นี้เน้นโจมตีให้ว่องไวและใช้การ์ดหมดมือทำให้ไม่ต้องเครียดมากในการเล่นเอาไว้ไต่ rank แบบเร็วๆได้นะครับ ไปดูกันในเกมเลย ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ at the hunt shop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
พบกับเกราช
เจอกับ Warrior
ท้าทายผู้นำชนเผ่าละออกล่ากันเถอะ
เอาออกไปครับ เก็บปลาสดวันนี้ไว้ turn ของเรา ลงไปก่อนเลยช่างทำธนู
หัวลูกศรเงิน เลือกได้ดีมาก
การ์ดมีสามใบพอดี แล้วก็ยิงเข้าไปใส่หน้าสองแต้ม ใช้เหรียญ
สัดส่วน
นักแกะสลักหินลงมาต้องรีบฆ่าทิ้งตัวนี้ปล่อยไว้ไม่ได้
ได้ ครั้ง
ค้นพบเวทขึ้นมือมาหนึ่งใบ เอาช่างทำลูกธนูขึ้นมาอีกไม่เอานี่ดีกว่า พลเก็บลูกธนูเผื่อลงการ์ด
ดาวสายพร้อมยิง เสร็จแล้ว
จบเทิร์นฆ่าไปก่อนตัวแบบนี้ต้องฆ่า
นิ่งสิเจ้าแดรกดื้อนะ
ตัวที่บัฟตัวที่เจ็บอยู่บนสนามบวกสองบวกสอง ต้องรีบฆ่าไม่งั้นเราจะลำบาก ถ้าไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมจะตีเข้าหน้าเลยครับตัวนี้นะผมไม่ปล่อย
ดาวสายพร้อมยิง
ยิงทิ้งไปเลย
เสร็จแล้ว
จบ turn ไม่ให้ฆ่าตัวนี้ ผมจะยิงสองต่อไปเรื่อยๆ จัวมินเนี่ยนคำรามสู้ศึกขึ้นมือสองใบ แซงควินเดฟลงมา จังหวะนี้ใช้รูหนอน ดีเอาเลยเก็บไว้
ดาวสายพร้อมยิง
ยิงครับมีอะไรใส่ให้หมดเหลือสิบสองแต้ม
มาหาข้าในความ
กวีนบิงลวงตาลงมา หาแคร์ไม่
ดาวสายพร้อม
เออเล่นผิด เลยไม่ได้ยิงเลย
ฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เหลือเจ็ด เพิ่มเกาะบ้าเอ้ยเซ็งว่ะ เพื่อนปุปะมาอีก จบเทิร์นครับไม่สน ต้องพยายามยิงเข้าไว้ไม่ให้มันเพิ่มเกาะ เหลือสิบแต้ม
เบาเสียงหน่อยขอร้อง
เพิ่มเกราะ จบ turn ครับเป็นไงล่ะเหลือสอง เขาต้องมีเพิ่มเกาะอีก ไม่อย่างนั้นจะโดนพลังฮีโร่บวกกับล็อกสกิปเปอร์ ไม่กลัวยั่วยุ เรียบร้อยไปคุยกับลากมะม่วงได้
หัวลูกศรเงิน เลือกได้ดีมาก
นี่ไงยิงจ๊อบ เรียบร้อย แต่ที่แน่ๆเอาไปกินก่อนสองแต้ม
หัวลูกศรเงิน เลือกได้ดีมาก
เจ็บๆไปก่อน นะการ์ดเรามีสามใบหรือน้อยกว่าพอดี
ดาวสายพร้อมยิง
เอามอกนะเท้า
ตีตีเฮ้อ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  เสกมินเนี่ยนออกมาอย่างนั้นเหรอ
ยานลำนี้คงพินาศหากไม่มีข้า
ยานอวกาศเหรอ การ์ดขึ้นมือมาสิ อืม ยิงสองหรือว่าวิญญาณนี่ดีกว่า
เพื่อชาวมอกนะเท้า
ดาวสายพร้อมยิง
จบ turn ครับ
ความเป็นจริง
นักประดิษฐ์มนตรา
สอดประสาน
เพิ่มเกาะบ้าเอ้ย น่าจังขนาด
เลือดนักสู้เดือดพล่าน
เพื่อชาวมอกนะเท้า
ดาวสายพร้อมยิง
จบ turn ก็เลยตีไม่เข้าเลยสำหรับ turn นี้นะครับมันเพิ่มเกาะมาเยอะ วู้เพิ่มเกาะอีก <coughs> เป็นเมดโปรทอส อือ
ไฟและเลือด
โอ้เล่นผิด
ดาวสายพร้อมยิง
เพื่อชาวมอกนาทาว
หายไปหนึ่ง damage นะครับเพราะตัวนี้มันจะบวกพลังโจมตีทุกครั้งที่เล่นเวทนะน่าจะ เล่นเวทก่อนแล้วค่อยตีหายไปหนึ่ง damage
ความเป็นจริง สอดประสาน
อือหือ ยิงแล้วจั่ว
เพื่อชาวมอกนาทาว
ตี พลังฮีโร่
เสร็จแล้ว
จบเธอเหลือสิบสอง เขาเพิ่มเกาะมาเยอะเหมือนกันนะ สิบสองเกือบยี่สิบแต้มอ่ะเพิ่มเกาะมาไม่งั้นตายไปนานแล้วนะครับ วิญญาณเปลวเพลิงลงมาไบโอพอร์ตไม่เท่าไหร่
เพื่อชาวมอกนาทาว
เออย้อนเวลาดีกว่า เอา damage เข้าหน้าดีกว่าถึงแม้จะเป็นตัวใหญ่ก็ตามนะครับอยากได้ damage เข้าหน้า เท่ากัน แย่กว่าเดิม เสียดายนะครับ
ผู้ท้าชิงแปดคนเผชิญหน้า
บาร์เทนเดอร์บ๊อบลงมาแช่แข็ง minion ทั้งหมดบนสนามสินะ มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่เหรอจั่ว minion โอเคดิ เข้าหน้าไปอีกหนึ่งรู้เรื่อง ค้นพบการ์ดมาหนึ่งใบ นี่ไงจบเกม ยิงหน้าสองลงมาได้เวทขึ้นมือ ยิงสามแท็บ เรียบร้อยเมดโปรทอส ลายหนึ่ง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 
หัวลูกศรเงิน เลือกได้ดีมาก
จบ turn ตีหน้าไปสิครับ ยิงสอนแบบฟรีๆไป เขตอนุรักษ์นกแก้วลงมา เอาตีหน้าเหรอ โอเค ตุ้มตุ้มเจ็บไปเด
เลือดนักสู้เดือดพล่าน ดาวสายพร้อมยิง
อืม
ดาวสายพร้อม
ตีครับหนึ่ง damage ผมก็เอา หนึ่ง damage ผมก็เอา อะไรอ่ะ โอ้ย ล้างบอร์ดเฉย เหลือหนึ่งตัวนี้นะครับ เล่นผิดหรือเปล่าเพื่อน เสกแมงสัตว์ออกมาแบบสุ่ม เอาเก็บไว้เลยครับ ไม่เป็นไร
ไฟและเลือด
ตีจบ turn สามสี่ก็ตัวใหญ่อยู่
ค้อนแห่งจอมราชา
มูรดินลงมา เพื่อนปุปะขึ้นมือมาก่อน แหม มันจะอันนี้ ฮิวอย่างนั้นเหรอ อืม ไม่รู้ละครับ ตีอย่างเดียว ดีครับ
เล่นได้เยี่ยม
ที่ตัวนี้ไม่ตาย เพื่อปูป่ามาอีก ไม่สนนะครับ ผมจะยิงอย่างเดียว เพราะว่าดูท่าแล้วถ้าเพิ่มเกาะขึ้นมาแปดแต้มนี่น่าจะยากแล้วนะครับ บัฟมาโอเค จะตายเอาสิเนี่ย เออ เหลือสิบสาม
เลือดนักสู้เดือดพล่าน
ตายครับ เหลือแปด ตีมาเลย มันไม่มีอะไรแล้วนี่ หมดแล้ว
ไอ้ลอง ฟังคำข้า
เอื้อ เรียบร้อยปะโถเอ้ย เออแบบนี้นะครับถ้าเราทำ damage ไม่ทันครับหรือว่าโดนเขาตีตายก่อนก็แบบนี้เพราะว่าเราไม่มีป้องกันตัวเลยนะสำหรับ deck นี้นะครับก็คือต้องเน้นทำ damage อย่างเดียว
เร็กซ่า
ชาแมน
พบกับทรอล
พลังธาตุของข้าน่าหวาดหวั่นกรงเล็บและขมเขี้ยว
เอาเข้าไปใน deck ก่อนเลยครับนีรีเพราะว่ามันไล่เยอะนะครับ ออกไป เราเก็บไว้แต่ไล่น้อยๆดีกว่าอย่างนี้น่าจะดีกว่า เธอหนึ่งลงเลยครับ
หัวลูกศรเงิน เลือกได้ดีมาก
ตีหน้าไปดิครับเจอช่างทำธนู แก้ตัวหน่อยสิเจอชาแมนเนี่ยโอ้โหมาขึ้นมือมาอย่างเร็ว
ดาวสายพร้อมยิง
โอ้ลงไปเลยไหมไม่ต้องจั่วก็ได้ ไม่จั่วก็ได้ครับ เทอร์บูลัสอย่างนั้นเหรอยิงทิ้งครับ
ดาวสายพร้อมยิง
จบ turn ดูนกจั่วบินเนียนมา โว้ ยิงสามแต้ม
ดาวสายพร้อมยิง
ตี ตี เรามีสิบแต้มบนมือพอดี ยิงหกยิงยิงสี่
ข้าไม่เคยขนสองรอบ ข้าไม่เคยขนสองรอบ
เรียบร้อยไปคุยกับลากมะม่วงซะเถอะ
น่ากลัวป่าสนุก
ชึบชึบ แล้วก็ชึบชึบ เรียบร้อยว่าแก้ตัวได้ว่า turn ห้าเท่านั้นนะครับไปคุยกับรากมะม่วง ปรับประเดก็จบลงไปแล้วครับสำหรับฮันเตอร์ไม่มีมือนะครับก็แบบนี้เลยชนะเร็วนะครับถ้าจะแพ้ก็แพ้เร็วเลยนะครับเพราะว่าไม่มีตัวป้องกันเลยสำหรับ deck นี้ต้องเน้นทำ damage อย่างเดียวให้เขาตายไวที่สุดแล้วก็ใช้มือให้หมดไวๆนั่นเองเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ